สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอดมินไอนะคะ เจ้าของช่อง ไอสตาร์ชาแนล นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเดินทางมาที่บ้านภูมิสรอนนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษณ์นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะมินมาเกาะติดสถานการณ์นะคะ งานบวงสรวงเจ้าแม่ตะเคียน หนึ่งพัน ปีนะคะท่านผู้ชม ซึ่งอย่างแน่นอนนะคะมินก็ได้ยินข่าวมาว่าจะมีร่างทรงนะคะ มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะคะ วันนี้เราจะได้ตัวเลขหรือว่าไม่ หรือจะเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามสถานการณ์กันนะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามกันเลยนะคะ
นะโมตัสสะนะมามิหัง เปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี มาตานังอรหังวันทาสาธุ พระเอยเปรียเนียงโสมาทรงงามนอ องค์เอ๋ยเปรียเนียง พระเอเปรียเนียงทรงงามดังนิมิตนอ องค์เอ๋ยบารมีในองค์ทรงฤทธิ์นอ ละอองค์เอ๋ยบารมีองค์เอ๋ยทรงฤทธิ์นอ ยอประเกียรตินอเปรียเนียงองค์เอ๋ยทรงเพียร แดนเมียนนอเมืองคอม ยอนอม มาลา บูชานอ ห่มหอม โมเวยอันเจิญยิ่งปรวมคณีลำลือเอโมเวยอันเจิญยิ่งปรวมคณีลำลือดอกตื่นบารเมยเปรียเนียงองโสมา ดอกตื่น บารเมยเปรียเนียงองโส มา สาธุสาธุพยมลึกใดมาเรียมดับประนมสันเปรีย เปรียเนีย โสมาศรีวิกาเทวนาคเทวี ระลึกกึดดอนกีบเทวาปรเมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แดนเมียนฤทธิ์ดอกตึกต้องออกโมประเสริฐประสาทวิเกียอ้อยโกนอ้อยเจ้า ต้องหมดคเนียขยมสมบารมีครูบาอาจารย์เจาะโมจุยคุ้มครองขยมพอง ขวืออ้อยสนอกเสาะสรูนสุขเพียบละออกึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันจืนเจาะมาเรืองรีนอ้อยสรูน
ท่านจะไม่พูดนะ ลงมาแล้วจะไม่พูด มันอยู่ที่โยมเองตรงนี้ เพราะโยมอยู่ที่ตรงนี้ โยมเป็นคนอัญเชิญท่านมาเองโยมก็ต้องไปถามเอง เข้าใจ
ผู้ใดเอามาผู้นั้นมาถาม
จะว่าท่านหยิ่งไม่ใช่ เพราะท่านไม่ได้มาเอง โยมไปอัญเชิญท่านขึ้นมาจากน้ำจากโคลน
มาอยู่น้ำ ลมกาสายพัดของ
สังเกตที่นิ้วมือนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมในจังหวะนี้นะคะ ก็ลองสังเกตที่นิ้วมือของเจ้าแม่สบายทองนะคะท่านผู้ชม จากที่มินเห็นในตอนนี้นะคะคือ
นิ้ว
สี่นะคะท่านผู้ชม
ยกขึ้นมาสี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ลูกหลานเขาติดต่างให้อยู่เรือนไทยนะ แต่ว่าต้องโปรดสักก่อน
ต้องโปรด ดอกไม้ทิพย์ดอกไม้สวรรค์ให้ลูกให้หลานอ้าวเปิดเด้อบาน น่าเห็นบ่ล่ะ
ให้หวยแล้ว ลำก่อนยายขอทางหน่อย เพลงเขมรยังไม่มีใครมา
คนบ่เปิดก็ได้
ขณะนี้ก็ เจ้าแม่ตะเคียนทอง
คนอยากล่ำเนาะ
ขออัญเชิญ ได้เวลาอันเลิกมงคล ขอเชิญเจ้าแม่อรพิม ผู้มีกายทิพย์ฤทธิ์เดชบารมีบุญกุศลบารมี ขอเปิดญาณจิตบารมีให้กับ ญาณจิตบารมีกายทิพย์สองเอี่ยม แห่งที่มีบุญกุศลบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอญาณจิตอัญเชิญองค์เจ้าแม่อรพิม ลงมาเพื่อ เปิดญาณจิตบารมีในครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลในวัดวาอารามด้วยกาลบัดนี้
อ่ะตบมือมาดามพอมาดามมา
เออ
เออให้ได้เด้อไม่ได้เกิดจากแค่เลย
มาตบซอยกันแน่จะได้เป็นจังหวะ
ตบไปแม่แน่
เออ เออ เร็วๆตบซอยกันแน่
ตบแล้วแล้ว
ก่อนแม่ก่อนแม่ผู้พ่อนั่น
คนแรกว่าห้าวเด้อ
เออใครอยากใครอยากได้ใครอยากได้โชคได้ลาภก็มาเด้อมาหมุนคนเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
หนึ่งก็มาสองตัวสามตัวก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย เออ เออ
ไปตู้นะแม่ เจ้าต้นไปตู้นะแม่เด้อ
เด็กมาตบมือเด้อ
หนักกระห้อมกระติ้งเลยเนี่ยมาเปียกตุกเนี่ย หน้าทางออกยาเราได้ตอนไปตู้
ขอบคุณเจ้าแม่พิมที่มาลัยวดี จุดน้องนาคาน้องนาคาบารมีอัญเชิญ นางอัปสราอัปสร ศรีสุดาเทวีมหาเทวี
ขอขอไปได้ไหม
แบบนี้เลยใช่ไหมย่า โอเคเลยไหม
ถ้าเอาสิ่งของอ่ะ ในเลือดไทยต้องให้
ให้โชคให้ลาภ
โปรสัตเขา ให้เป็นเป็นปริศนาธรรม
สี่แม่นบ่แม่ แม่น ตัวใดอีกแม่
ใช้
สี่สามสามบ่แม่
สามตัวสามตัว สี่สามมีตัวอีก
หนึ่งหนึ่ง
แต่ว่า
สี่สามหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้เจ้าแม่ชูนิ้วมือให้นะคะเป็นสี่สามหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ชื่อแม่ชื่อว่าเจ้าแม่สบายทอง
ท่านผู้ชม ก็อย่างที่เจ้าแม่ได้บอกเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ในสถานการณ์วันนี้นะคะ ก็เจ้าแม่ได้ลง ประทับร่างนะคะ เอ่อแม่นางรำนะคะที่มารำบวงสรวงในวันนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วปรากฏว่าเจ้าแม่นะคะชูนิ้วมือให้นะคะเป็น สี่สามหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สี่สามหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะมินก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของไอมินด้วยนะคะ ช่อง ไอ สตาร์ ชาแนล นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปหน้านะคะมินจะไปติดตามที่ไหนนะคะ ก็กดกระดิ่งไว้นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ